ตามกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ย เจ้าหน้าที่คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลหรือเราอาจจะเรียกย่อๆว่า DPO ซึ่งย่อมาจากคำว่า Data Protection Officer นะครับ เป็นคนที่มีบทบาทหลักสำคัญมาก อย่างไรก็ตามในหลาย EP ได้คุยให้ฟังไปแล้วว่า เจ้าหน้าที่คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ย ไม่ได้ ว่าจะมีทุกองค์กรนะครับบางองค์กรเนี่ยก็อาจจะมีข้อยกเว้น ที่จะไม่ต้อง จัดตั้งนะครับหรือแต่งตั้งเจ้าหน้าที่คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลขึ้นมา แต่ก็รอดูสักนิดนึง ว่ากฎหมายกำหนดไว้ว่าองค์กรไหน ที่อาจจะไม่ต้องตั้งเจ้าหน้าที่คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลขึ้นมา และแน่นอนครับ เจ้าหน้าที่คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลหรือว่า DPO ต่อไปจะเรียก DPO ก็แล้วกันนะครับองค์กรไหนจะต้องแต่งตั้งในกฎหมายก็จะมีบอกไว้ ชัดเจนมากขึ้นเป็นลำดับนะครับ บทบาทหลักของ DPO เนี่ยคือจะต้องสร้างความมั่นใจว่า องค์กรของตนเนี่ย ทำการเก็บรวบรวมใช้และเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคล ไม่ว่าจะเป็นของลูกค้าคู่ค้าพนักงาน ผู้สมัครงานหรือบุคคลอื่นใดก็ตาม อย่างถูกต้องตามกฎหมาย โดยการดำเนินมาตรการต่างๆในการรักษาความมั่นคงปลอดภัยของข้อมูลส่วนบุคคลและมาตรการอื่นๆตามที่กฎหมายกำหนดไว้นะครับ ดังนั้นเนี่ย DPO ก็เลย จำเป็นจะต้องเป็นคนที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญ มีความแตกฉานเนี่ยในกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลแล้วก็มีประสบการณ์ ที่จะสามารถช่วยเหลือ องค์กรไม่ว่าองค์กรจะเป็นผู้ควบคุมข้อมูลหรือผู้ประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคลก็ตาม ที่จะคอยเฝ้าติดตาม ไม่ให้ องค์กรเนี่ยมีการปฏิบัติใดๆที่มันขัดหรือแย้งกับกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลที่มีผลบังคับใช้ไปแล้ว ตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายน 2565 ที่ผ่านมานะครับ ถ้าตาม GDPR หรือว่าตามกฎหมาย คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลของทางสหภาพยุโรปเนี่ย องค์กรเนี่ยจะต้องแต่งตั้ง เจ้าหน้าที่คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลไม่ว่าจะเป็น องค์กรที่เป็นผู้ควบคุมข้อมูลหรือว่าเป็นผู้ประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคลก็ตาม ถ้าเข้าข่ายเงื่อนไขเช่น เป็นองค์กรที่มีการประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคล ซึ่งเป็นองค์กรของภาครัฐนี่แหละหรือเป็นองค์กรของตัวแทนของภาครัฐนะฮะ เป็นองค์กรที่มีกิจกรรมหลักของการประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคลก็คือมีการเฝ้าระวังติดตามเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลจำนวนมาก เป็นประจำแล้วก็สม่ำเสมอแบบนี้นะครับ และเป็นองค์กรที่มีการประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคลบนฐานข้อมูลขนาดใหญ่ ซึ่งไอ้คำว่าฐานข้อมูลขนาดใหญ่เนี่ย มันก็ยังบอกไม่ได้แน่ชัดว่า จะเป็นอย่างไรนะครับ เช่นเดียวกัน ถ้าองค์กร มีกิจกรรมหลักของการประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคลเป็นข้อมูลประเภทพิเศษ หรือที่เราจะคุ้นๆกันก็คือข้อมูลอ่อนไหว sensitive data เนี่ย ก็จะต้องมีการแต่งตั้งเจ้าหน้าที่คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ในประเทศไทยก็ไม่ได้แตกต่างกันครับ เงื่อนไขของการแต่งตั้งเจ้าหน้าที่คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลหรือ DPO เนี่ยก็มีลักษณะคล้ายๆกับที่ทาง GDPR กำหนดนะครับ คราวนี้ ถ้า ในอนาคตต่อไปมีความชัดเจนมากขึ้นเป็นลำดับว่า องค์กรใดที่จะไม่ต้องตั้งเจ้าหน้าที่คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ย ก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตกันและแน่นอนครับก็คงจะเป็นใครสักคนหนึ่งในองค์กรของเราที่จะต้องคอยติดตามข่าวสารข้อมูลจากทางสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ใน EP นี้ผมก็จะคุยขยายความว่า บทบาทสำคัญของ DPO เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ อันที่จริงบทบาทหน้าที่ของ DPO เนี่ยก็จะมีกฎหมายกำหนดไว้อยู่ละบอกไว้ชัดเจนเลยนะครับ แต่มาขยายความสักหน่อยหนึ่งก็แล้วกันเอาตั้งตามกฎหมายแล้วก็เอาที่มันควรจะต้องเป็นด้วยนะครับ DPO เนี่ยก็จะเป็นคนที่คอยให้ข้อมูลและคำแนะนำกับองค์กร เกี่ยวกับการปฏิบัติตามกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล DPO เนี่ยอันที่จริงก็ทำหน้าที่เป็นเหมือนกับตัวกลางนะฮะ ระหว่างหน่วยงานที่กำกับดูแลคือสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล แล้วก็ตัวของเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลหรือ Data Subject แล้วก็องค์กร ซึ่งมีหน่วยงานย่อยๆภายในองค์กรอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้ตัวเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยก็อาจจะ ประสานงานกับ DPO ขององค์กรก็ได้ เกี่ยวกับการขอใช้สิทธิ์ของเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคล เกี่ยวกับการ ร้องเรียนเกี่ยวกับการดำเนินการใดก็ตามนะครับที่องค์กรของเราทำการเก็บรวบรวมใช้และเปิดเผยข้อมูลของเขาแต่โดยมากก็จะเป็นเรื่องของการจัดการสิทธิ์ของเจ้าของข้อมูล และก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งก็คือถ้ามันเกิดเหตุการละเมิดข้อมูลส่วนบุคคลขึ้นมา DPO ก็คงจะเป็นคนสำคัญแหละ เป็นคนหลักในองค์กรของเราที่จะต้อง คอยแจ้ง เหตุการละเมิดข้อมูลส่วนบุคคลให้กับเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลเขาทราบ ซึ่งกฎหมายก็จะบอกไว้ถ้าเป็นกรณีที่มันมีผลกระทบกับสิทธิและเสรีภาพของเจ้าของข้อมูลเนี่ยก็ต้องแจ้ง นะครับ ภาระหน้าที่ของ DPO เนี่ยมีอยู่หลายเรื่องเลยนะครับ ยกตัวอย่างเพิ่มเติมเช่นการกำกับดูแลและตรวจสอบ หน่วยงานต่างๆภายในองค์กรของเราเนี่ย ให้ปฏิบัติตามกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล จะมีการไปกำหนดหน้าที่รับผิดชอบ จะมีการไปอบรมให้ความรู้เพื่อเสริมสร้างความตระหนักรู้ ในเรื่องมาตรการรักษาความมั่นคงปลอดภัยของข้อมูลส่วนบุคคล หรือจะเป็นหน่วยงานที่ทำหน้าที่ในการสนับสนุนแผนกต่างๆหน่วยงานต่างๆภายในเนี่ย เพื่อที่จะ ให้ มีการ จัดทำมาตรการรักษาความมั่นคงปลอดภัยและมาตรการอื่น อันนี้ก็เป็นอีกหน้าที่หนึ่ง ของ DPO นะครับ DPO อาจจะไปคอยออดิตนะหน่วยงานต่างๆภายนอก ที่อาจจะเป็น คู่ค้า vendor supplier อาจจะเป็น องค์กรที่เราว่าจ้าง เป็น Data Processor หรือผู้ประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคลของเรา นะครับและแน่นอนอาจจะมีกิจกรรมงานใหม่อะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะครับก็คงจะต้อง มีการทำการประเมินความเสี่ยงด้านการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลแล้วไปกำหนดมาตรการอะไรต่างๆมารองรับด้วยนะครับและเพื่อให้ DPO เนี่ยเขาดำเนินบทบาทหน้าที่ของเขาได้มีประสิทธิภาพ กฎหมายก็เลยกำหนดให้องค์กรจะต้องให้ความช่วยเหลือ DPO ไม่ว่าจะเป็นทรัพยากรในการปฏิบัติงานรวมทั้ง การให้อิสระ ในการทำงานกับ DPO นะครับแต่ก็ไม่ได้หมายถึงว่า DPO จะทำอะไรก็ได้นะครับ DPO ก็จะมีกรอบในการดำเนินการและแน่นอนถ้าเกิด DPO ก็ทำผิดกฎหมายเสียเองนะ DPO ก็ต้องรับโทษไปเช่นเดียวกันนะครับ ในเรื่องของความเป็นอิสระเนี่ย กฎหมายจะกำหนดให้ผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลและก็ผู้ประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคลที่ต้องตั้ง DPO ขึ้นมาเนี่ย จะต้องรับประกันว่าเจ้าหน้าที่คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ย ต้องไม่ได้รับการชักจูง ใดๆก็ตาม เพื่อให้ปฏิบัติภารกิจที่มันขัดหรือแย้งกับกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล จะต้องไม่มีการปลดหรือลงโทษ เจ้าหน้าที่คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลในกรณีที่เขาปฏิบัติหน้าที่เขาปฏิบัติภารกิจของตัวเอง นะครับ และแน่นอนครับ ถ้าเป็นไปได้เนี่ย DPO ก็ควรจะต้องมีอำนาจในการตัดสินใจดำเนินการหลายๆหลายอย่าง ที่จะทำให้องค์กรของเราเนี่ย องค์กรของท่านทั้งหลายเนี่ย ดำเนินการไปในทางที่มันสอดคล้องกับ ที่กฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลกำหนดนั่นเองนะครับเนี่ยคือเรื่องสำคัญ ที่เป็นบทบาทของ DPO และเป็นส่วนที่องค์กรคงจะต้องดูแลด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ผมว่ามันไม่ได้แตกต่างอะไรมากมายนะกับจป.วิชาชีพนะตามกฎหมายความปลอดภัยชีวนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานเนี่ยก็เป็น อาชีพหนึ่ง ที่ ผมคิดว่าองค์กรต่างๆก็คงจะต้องมีการแต่งตั้งเมื่อชัดเจนขึ้นมาแล้วว่าอยู่ในข่ายที่เราจะต้องตั้งเจ้าที่คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลมา แล้วก็จะมีลักษณะของความเป็นวิชาชีพนะครับที่จะต้องมีการทดสอบมีการ ประเมินอย่างเข้มข้น เพื่อให้คนที่มาทำหน้าที่ตรงนี้ เป็นคนที่สามารถผลักดันขับเคลื่อนให้องค์กร ดำเนินการใดๆก็ตามที่สอดคล้องกับกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลครับ